ลิเวอร์พูลบู๊ท็อฟฟี่ใครชนะคืนนี้ พี่มีคำตอบ รูปเกมเนี่ยลิเวอร์พูลบุกเยอะกว่าอยู่แล้วแหละ เล่นในบ้าน บุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่ยับเสียงแฟนบอลกระหน่ำด้วยความที่เล่นในบ้าน และเจออริร่วมเมืองด้วย ศักดิ์ศรีใส่เต็ม max อยู่แล้วเปิดเกมรุกใส่ส่วนเอเวอร์ตันก็เป็นทีมที่รอจังหวะเพราะว่าจังหวะสวนเนี่ยเขามีกีริตนะ มี NDI แล้วก็ดิวบิลี่ฮอลฉะนั้นเนี่ยสามตัวนี้ไม่ธรรมดา โอเคลิเวอร์พูลอาจจะได้เสียงเชียร์จากชาวบ้านถูกไหมแต่เอเวอร์ตันได้เปรียบเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องแรงเพราะลิเวอร์พูลไปเตะกลางสัปดาห์มาไปเตะบอลยุโรปมาเอเวอร์ตันไม่มีเตะครับฉะนั้นแรงของเอเวอร์ตันมากกว่าฟิตกว่าแน่นอนครับฉะนั้นเกมในค่ำคืนนี้มันดูเหมือนจะง่าย แต่อาจจะไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลโอเคลิเวอร์พูลอาจจะครองบอลมากกว่า แต่พอเล่นกันไปแล้วพอไปครึ่งหลังเนี่ยมันอาจจะเริ่ม fade ก็ได้เพราะอะไรครับลิเวอร์พูลอาจจะหมดเพราะถ้าลิเวอร์พูลโหมแรกๆแล้วไม่ได้นะคือถ้าลิเวอร์พูลจะชนะเอเวอร์ตันนะครับต้องกดให้ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกครับเพราะถ้ากดไม่ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยแล้วยืดเยื้อไปยันครึ่งหลังเนี่ยหลังจาก 60 นาทีไปเนี่ยเดี๋ยวเกมมันจะ fade กลายเป็นของเอเวอร์ตันครับเพราะอะไรเพราะแรงของลิเวอร์พูลจะหมดเพราะคุณเพิ่งเตะกลางสัปดาห์มาส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยแรงมันมีเต็มถังทั้ง 90 นาทีอยู่แล้วเข้าใจปะดังนั้นถ้าอยากจะชนะเอเวอร์ตันต้องกดให้ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกถ้ากดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะลำบากครึ่งหลังครับเดี๋ยวเกมมันจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นนะสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเอเวอร์ตันผมบอกเลยชุดเนี้ยน่ากลัวปีที่แล้วเยอะเลยนะปีแล้วเนี่ยมันตัวแบกมันคือ ADI อยู่คนเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีตัวแบกมาช่วยทั้งแจ็คกีริตทั้งเอดิวบิลี่ฮอลเลย2ตัวเลยเป็น 3 ตัวเลยตอนนี้เอเวอร์ตันมันน่ากลัวเดิมนะผมบอกเลยฟานไดซาร่าผมว่ามันล้านิดๆนะมันล้าอยู่แล้วครับใครที่ไปเตะแชมเปี้ยนลีกมามันล้าอยู่แล้วถ้าเรื่องแรงเนี่ยสู้เอเวอร์ตันไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็ต้องสู้เรื่องความเก๋าความนิ่งของลิเวอร์ประสบการณ์ของลิเวอร์พูลแล้วแหละว่าจะกดให้ได้ไหมในครึ่งแรกถ้าเร่งแล้วกดไม่ได้ก็จะเหนื่อยหน่อยช่วงครึ่งหลังนะครับ90 นาที 0-0 ยิงทดเจ็บครับรอบนี้มันอาจจะไม่ง่ายก็ได้นะเพราะไอ้ครั้งที่แล้วที่เองทำได้เนี่ยเองไม่มีเกมยุโรปถูกไหมเองไม่ได้เตะยุโรปมาถูกป่ะแต่เนี้ยเองเตะยุโรปมาแล้วครั้นเองจะไปเล่นเร่งท้ายเกมเนี่ยโอ้เองจะหมดกันก่อนนะดิมันไม่ได้เหมือนไอ้นัดก่อนๆที่แบบไม่มีเกมกลางสัปดาห์ถูกป่ะเองก็ใส่เต็ม max ได้เต็มที่แรงเหลือๆยันทดเจ็บแต่เนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่แน่แกก็ไม่รู้อลิพูช่วงนี้กำลังติดใจอยู่ใช้โปรโกงความตายอยู่ป่ะก็ไม่แน่นะเขายังมีความแบบเฮ้ยก็กูเคยทำได้ก็ไม่รู้เขาว่ากันไปครับนะฉะนั้นคืนนี้ลิเวอร์พูลครองบอลมากกว่าอยู่แล้วแต่เอเวอร์ตันรอสวนแบบถ้าสวนได้คือสวนแบบเอาน้ำเอาเนื้อเลยเหมือนกันนะเพราะตัวที่สวนเนี่ยมันตัวอันตรายที่บอก ADI แจ็คกิลิตดิวิลี่ฮอลเนี่ยมันสวนแบบเนื้อๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังอันนี้ก็อยู่ที่ความคมและระหว่างไอดีดีเก้ซาร่ากักโปบอลิเวียสวัดคมกับพวก ADI แจ็คกิลิตดิวิลี่ฮอลแล้วก็เบโต้เนี่ยก็ไปวัดคมกันเรื่องแรงเอเวอร์ตันได้เปรียบส่วนลิเวอร์พูลได้เปรียบเรื่องเจ้าบ้านก็ว่ากันไปครับเกมนี้พี่ถ้าถามพี่นะว่ามันออกหน้าไหนเนี่ยลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มนะด้วยฟอร์มลิเวอร์พูลด้วยความที่เล่นเจ้าบ้านโอเคพี่อาจจะเอ็นเอียงลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะมากกว่านิดนึงนะโอกาสเสมอมีไหมมีแต่ถามว่าโอกาสที่เอเวอร์ตันจะมาชนะลิเวอร์พูลคาบ้านได้ไหมก็มีนะเพราะถ้าเกิดลิเวอร์พูลกดเอเวอร์ตันครึ่งแรกไม่ได้มันมีโอกาสที่เอเวอร์ตันจะกดลิเวอร์พูลแทนครึ่งหลังอะเพราะแรงเขาดีกว่าไงเข้าใจไหม